เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรายังอยู่ประเด็นนี้กันอยู่นะคะโดยวันนี้เองค่ะทางทีมโฆษกของศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าตุลาการนั้นมีมติเป็นเอกฉันท์8-0 เสียงนะคะโดยเห็นว่าเป็นอำนาจของสภาไม่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองพร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการแนะนำด้วยนะคะว่ารัฐบาลควรที่จะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปโดยจะต้องทำประชามติก่อนแต่ถ้าหากจะลงมติในวาระ3หากเกิดอะไรขึ้นประธานรัฐสภาและรัฐสภาค่ะจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
คือมาตรา 68 ครับที่มีอำนาจ มาตรา 291 เนี่ยศาล ตามประเด็นที่2เนี่ยศาลเห็นว่าเป็นอำนาจของทางรัฐสภา แต่ศาลก็มีคำแนะนำเท่านั้นเองนะครับ คือเราไปศาลไม่ได้มีอำนาจพิจารณาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 นะครับเราพิจารณาตามมาตรา 68 เข้าใจไหมครับทีนี้ประเด็นตามมาตรา 68 เรื่องการกระทำเนี่ยมันคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเอง มันก็เลยมาสู่ผลที่ให้มีคำร้องให้คำร้องมาสู่ศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 68 ครับ
ครับ
เราคงไม่ได้ไปมุ่งหมายไปถึงขนาดนั้นนะครับ นะเราพิจารณาในกรอบของอยู่มาตรา 68 เท่านั้นนะครับไม่ได้เกินเลยไปจากนี้นะครับ
เดี๋ยวผมดูมันมีมาตราอยู่ มันมีมาตราอยู่
คือมันเป็นข้อแนะนำเท่านั้นนะครับ การที่รัฐสภาจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยนะครับก็เป็นอำนาจของทางรัฐสภา นะครับแต่ศาลก็มีคำแนะนำว่าถ้าพิจารณาตามเจตนารมณ์291เนี่ยถ้าเป็นการแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยนะครับก็ควรจะลงประชามติขอให้ประชาชนได้ลงมติก่อนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 50เนี่ยผ่านการลงประชามติมาจากประชาชน นะครับแต่ว่าถ้าจะแก้ไขเป็นรายมาตราไปเนี่ยนะครับก็ดำเนินการได้นะครับเพราะทางรัฐสภาก็เคยดำเนินการมาแล้วนะครับ อันนี้อยู่คือผมไม่อาจที่จะเข้าไป ให้ความเห็นถึงขนาดนั้นได้แต่ว่าการกระทำอย่างไรของรัฐสภาเนี่ยก็เป็นความรับผิดชอบของทางรัฐสภานะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นการแถลงนะคะของทีมโฆษกศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่นำโดยนะคะนายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าทีมโฆษกค่ะและก็นายสมฤทธิ์ชัยวงศ์นะคะและรวมไปถึงนายกมลโสตถิโภคานะคะซึ่งก็ร่วมกันแถลงข่าวนะคะหลังจากที่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้อ่านคำวินิจฉัยนะคะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามคำร้องทั้ง5คำร้องที่ศาลนั้นมีมติให้ยกคำร้องค่ะก็มีรายงานออกมานะคะว่าสำหรับมติของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 นั้นไม่เป็นการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 68 ก็เท่ากับว่าองค์คณะตุลาการที่พิจารณาคดีทั้ง 8 คนซึ่งรวมถึงนายชัชชลวรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เคยเป็นเสียงข้างน้อยเมื่อชั้นรับคำร้องนี้เอาไว้พิจารณาได้ร่วมลงมติด้วยค่ะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองแต่ทั้งนี้ในเรื่องการมีอำนาจรับคำร้องเอาไว้พิจารณาตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 68 ที่ศาลมีมติด้วยเสียงข้างมาก 7-1 นั้นในชัดยังคงยืนยันความเห็นเดิมที่ว่าศาลไม่อาจรับคำร้องนี้ได้โดยตรงนะคะจากผู้ทราบการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองได้แต่ว่าจะรับคำร้องได้นะคะก็ต้องผ่านการพิจารณาของอัยการสูงสุดเสียก่อนค่ะ
ค่ะและขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่มีคำตัดสินคำวินิจฉัยออกมาจากทางศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะวันนี้ก็มีเสียงตอบรับออกมาจากทางฝ่ายค้านค่ะที่ทางฝ่ายค้านนั้นก็มองนะคะว่าสถานการณ์การเมืองนั้นน่าจะคลี่คลายค่ะหลังจากที่คำวินิจฉัยออกมาพร้อมกันนี้ยังได้เตือนรัฐบาลว่าถ้าหากว่าเดินหน้าในวาระ3ก็เท่ากับว่าเป็นการไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลค่ะ โดยนายเทพไทยเสนพงศ์นะคะสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงข่าวภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยยกคำร้องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 68 โดยกล่าวค่ะว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้เป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์แบบวินวินซึ่งจะทำให้กลุ่มที่ต่อต้านยุติพฤติกรรมที่เคยประกาศไว้และจะทำให้สถานการณ์การเมืองคลายความตึงเครียดลงระดับหนึ่ง
ขอขอบคุณตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ได้ทำหน้าที่ ตามบทบาทหน้าที่ ขององค์กรอย่างเต็มที่ แม้ว่าคำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ในวันนี้ที่ออกมา อาจจะ ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ กลุ่มบุคคลบางกลุ่ม หรือ กลุ่มบุคคลบางคน ก็ตาม แต่ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายได้เคารพ คำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ และเชื่อว่าคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คงจะ ไม่นำไปสู่ ความรุนแรง ความตึงเครียด ของบ้านเมือง เหตุผลที่ คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ออกมาในวันนี้ ก็อาจจะเป็นที่ ตรงตามที่หลายฝ่าย คาดการณ์ นั่นก็คือว่า เป็นความพึงพอใจ ของหลายๆฝ่าย ถือว่าเป็นคำวินิจฉัย ที่ออกมาในลักษณะ วินวิน นั่นก็คือว่าทุกฝ่ายก็ สามารถที่จะรับได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัย ว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญปี 50 จะกระทำโดยการ ยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ และ ต้องตั้งสสร.ขึ้นมา พิจารณาใหม่นั้นเนี่ย จะต้องกลับไปทำประชามติจากพี่น้องประชาชนก่อน ก็สอดคล้องกับ แนวความคิดของหลายๆฝ่าย ว่าการจะล้มล้างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชามติ ไม่สามารถที่จะทำได้ โดย มติของสภา แต่ยังไงก็ตามในคำวินิจฉัยก็ยังเปิดทางให้การแก้ไข รัฐธรรมนูญ ได้กระทำได้โดยแก้ไขเป็นรายมาตรา ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปทำประชามติ เหมือนกับกรณีที่เราเคยแก้ไขมาในยุครัฐบาลของ พรรคประชาธิปัตย์ ส่วนการยกคำร้องของผู้ร้องทั้ง5กรณี ล้มล้าง การปกครอง ซึ่งให้ได้มาโดยอำนาจที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ซึ่งประเด็นนี้ถ้าหากว่า ศาลวินิจฉัย เป็นไปตามคำร้องของผู้ร้องเนี่ย ก็อาจจะเกิด การเผชิญหน้าและก็ความสับสนหรือความรุนแรงเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อศาลยกคำร้อง ก็เชื่อว่า กลุ่มที่ออกมาต่อต้านศาลข่มขู่ศาล ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็คงจะยุติ พฤติกรรม ที่ประกาศไว้
ขณะที่นะคะทางด้านของประธานสภาค่ะวันนี้ก็เปิดเผยนะคะว่าคำวินิจฉัยนั้นไม่ชัดเจนค่ะพร้อมกันนี้ก็จะมีการนำเรื่องนี้ไปศึกษาและเตรียมฝ่ายกฎหมายนะคะประชุมหารือกันในเรื่องของวาระ3ที่ค้างอยู่ในสภารวมไปถึงนะคะข้อที่ว่าจะต้องมีการแก้ไขเป็นรายมาตราด้วยก็เชื่อว่านะคะจะได้ข้อสรุปก่อนการเปิดสภาค่ะส่วนความเห็นที่หลายฝ่ายมองว่านะคะศาลนั้นก้าวก่ายฝ่ายการเมืองมากเกินไปเรื่องนี้ประธานสภาก็ระบุว่าถือว่าเป็นความเห็นส่วนบุคคลค่ะ นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากที่ฟังคำวินิจฉัยของศาลแล้วว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของสภาได้ไปศึกษารายละเอียดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะเท่าที่ฟังคำวินิจฉัยนั้นยังไม่ชัดเจนและครอบคลุมพอดังนั้นจึงต้องนำคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการแต่ละท่านไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งและหาข้อสรุปว่ารัฐสภาจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะว่าร่างพรบแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมที่ยังคงค้างการลงมติในวาระ3ในสภานั้นจะมีการดำเนินการอย่างไรนายสมศักดิ์กล่าวว่าเรื่องนี้ยังพอมีเวลาขอให้ฝ่ายกฎหมายได้มีการประชุมหารือกันก่อนเพื่อที่จะกำหนดทิศทางต่อไปว่ารัฐสภานั้นจะมีการดำเนินการอย่างไรได้บ้าง ส่วนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นายสมศักดิ์กล่าวว่าถือว่าเป็นเรื่องดีในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่เข้าใจในประเด็นของการแก้ไขในรายมาตราว่าหมายความว่าอย่างไรแต่ถ้าหากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่ไม่มีการตั้งสสรนั้นประธานสภาก็บอกว่าตนยังไม่เข้าใจว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะว่ามีสสและสวยังเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นก้าวก่ายอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติประธานสภาค่ะก็กล่าวว่าก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวตอบข้อถามที่ว่าหากจะเดินหน้าลงมติในวาระ3จะทำได้หรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าก็ต้องรอนะคะฝ่ายกฎหมายสรุปถึงแนวทางในการดำเนินการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็ทางด้านชัดเจนนะคะต้องรอทางฝ่ายกฎหมายสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับไปติดตามประเด็นข่าวอื่นๆกันบ้างค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก